หน่วยที่สาม สถานการณ์พลังงาน แนะนำเนื้อหาประจำสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสถานการณ์พลังงานในปัจจุบันกันนะคะ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มเรียนกันในเนื้อหา เราก็จะมาเริ่มกันก่อนด้วยการสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อที่จะได้นำประเด็นมาเชื่อมโยงกันกับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะขยับมาทำ pre-test กันก่อน เพื่อประเมินความเข้าใจเรื่องสถานการณ์พลังงาน เพื่อจะดูว่าผู้เรียนจะมีความเข้าใจเบื้องต้นสักแค่ไหนในเรื่องดังกล่าวนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเรียนกัน สาม หัวเรื่องติดกันไปเลย โดยเรื่องแรก เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของสถานการณ์พลังงานไฟฟ้า จากนั้นต่อด้วยสถานการณ์พลังงานเชื้อเพลิง และสถานการณ์ของพลังงานและสถานการณ์อาหาร โดยเป็นการเรียนผ่านสื่อมัลติมีเดียภาพเคลื่อนไหว ส่วนตอนท้ายของแต่ละหัวข้อก็จะมีคำถามหัวข้อละไม่เกิน สาม คำถาม เพื่อประเมินความรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนมาจากบทเรียนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาลองทำกิจกรรมในห้องเรียนกันดูนะคะ เรื่องของพลังงานกับอดีตปัจจุบันและอนาคต เพื่อพิจารณาสถานการณ์พลังงาน เปรียบเทียบระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคต โดยกิจกรรมนี้ก็ไม่น่าจะใช้เวลาเกิน สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสรุปผลการเรียนรู้ โดยสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาในตลอดสัปดาห์นะคะ และขอความร่วมมือผู้เรียนทุกคนทำแบบประเมินความพึงพอใจรายสัปดาห์ และทำแบบฝึกหัดท้ายบทหรือท้ายชั่วโมง เพื่อแสดงความคิดเห็นผ่านกระดานสนทนา โดยระยะเวลาการทำกิจกรรมก็ไม่น่าจะเกิน สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำให้เสร็จก่อนการเรียนเนื้อหาในสัปดาห์ถัดไปนะคะ และนี่คือภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่สาม เรื่องสถานการณ์พลังงานนะคะ ขอให้ผู้เรียนทุกคนสนุกกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ค่ะ